ได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาสิมาใส่ กุ้งให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อนี่เป็นหนอง อันนั้นเพิ่นเพิ่นเป็นสูตรหนึ่งคือกันครับ สูตรเพิ่นดักดักขวางคลองเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิ มาเบิ่งกันครับ หัวอาหารปลาดุก ปะทะห้ำ กับ ไข่แดงครับ ว่าอันใดสิเด็ด นี่ครับพานแซมครับ พานแซมเอาอัน เดี๋ยวเอากอกครับนี่เป็นหัวอาหาร ห้ำนะครับห้ำผสมกับไข่แดงเอาสีว่างนี่ครับไป โยนลงไปเลยครับพานแซมโยนเลยครับ ชัว นี่ ตื้นๆนี่แหละครับ ไป เดี๋ยวสีว่างอีกหลังหนึ่งนะครับเด้อสีหัวอาหารปลาดุกอีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันเลย เอาหัวอาหารว่างนี่ว่างติดๆกันเลยแซม นี่หลังใกล้ๆกันเลย ปะทะกันไปเลย นี่เดี๋ยวเราจะรู้กันครับ ไปครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงนี่ใส่หาต่อหาได้ครับเด้อหาหลังต่อหาหลังที่ว่างควรสิละเป็นล็อกเป็นล็อกไป ไปครับแซมกำลังใส่ครับไอ้เขียวๆนั่นครับคือเป็นการดักกุ้งของของเพิ่นด้วยกันเด้อครับเด้อพี่น้อง เนี่ยเขียวๆนี่ครับเพิ่นจะเป็น ดักไข่ๆจังไดบุนี่ นี่ครับ คนบ้านเดียวกันครับมาหากินด้วยกันเพิ่น เพิ่นก็ว่า พอได้อยู่ทางนี้สันดาก็เลยมา มีกุ้งอยู่มื้อนี้สิมาปะทะให้พี่น้องเบิ่งเลยครับว่าไข่แดง กับห้ำครับผสม ปะทะหัวอาหารปลาดุก อย่ามาลุ้นครับอันนี้เป็น นี่นี่นี่เออหัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อ เดี๋ยวให้พันแซมลงไปใส่ก่อนครับ เออโยนเลยพี่น้องบึ้ม มาเดี๋ยว นะครับ โอเค วางติดติดกันเลยครับพี่น้องนั่นนั่นหลังหนึ่งครับ มานี่อีกหลังหนึ่งอันนี้เป็น ห้ำนะครับเด้อเดี๋ยวมือเสาร์ห้ำมาลุ้นกันครับเดี๋ยวผมขอใส่ครับหาต่อหาครับนี่ใส่เลี้ยงย่าไปเลยครับตามล็อกของเพิ่นเด้ ล็อกละสองอัน เป็นสิบหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มือเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ ปุ่นเพิ่นก็ใส่ย่าไว้ขึ้น ผมก็ใส่ในร่องกลางเพิ่นนี่แหละครับ มากับพันไหมครับ โอ้ยทรงผมก็เป็นสีวะ
มันคือแหล่แต่ว่า
เหลี่ยจังหน่อยนะครับเด้อมาบ้านเฮา นี่ครับมากับพันแซม เป็นเย็นบรรยากาศ ตรงหน้าบ้านเฮาเนาะครับเนาะโอ้ แรงขนาดเลย แต่ว่ายังดีคล้องนี่นี่น้ำมันน่าขอนอยู่นี่ครับ ทำเลที่พอเลี้ยงเบิ้งไว้เด้อครับเด้ออาหารปลาดุกเด้อครับเด้อ เอ้ยเออนี่เป็นเป็นล่ำกับไข่แดงเลยครับเด้อพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งว่าใดใดหลายกัน
เอากินหู
อันนี้ยังเฮียยังเฮียรอด
จักแล้ว
อันนี้ก็ลำนะครับ ลำกับไข่แดงนะครับ ถือว่าหลายครับกุ้งว่าหลาย
หูมันหมดแล้ว
นะครับ กุ้งว่าหลายพี่น้องเราพอได้กินอยู่
คุณดีอันนี้ได้ตัวนี้เนี่ย
อันหัวหารยัง เดี๋ยวจะพอแซม เดี๋ยวจะให้คอยเบิ้งก่อนเนี่ย
เป็นเห็นตัวใหญ่นี่ ไอ้ก็เบิ่งกันเนี่ยป่าอยู่ไปอยู่ไปในหม้อก็ได้ตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวพอเอาเข้า อุ้ยเฝ้าเฮ็ดคลิปไหม
อ๋อเขาบอกหอยออกสิแหม่
เอา
อันนี้เป็น อันนี้เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับเด้อนี่นี่เบิ้งให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งก่อนนี่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นห้ำ โอเคครับเดี๋ยวเทลงให้เบิ่งกัน เย็นเย็น นี่ครับเด้อ
อืมนั่นน่ะ
อันนี้ยัง นี่หัวอาหารปลาดุกหัวอาหารปลาดุกใส่พุ่น
มาเบิด เขามีสีบันนี้หูหูหรือบ่หู
โอ้ยเราหมดนี่หลายเนี่ย นี่น่ะ
หัวอาหารปลาดุกเด้อครับเด้อ หัวอาหารปลาดุก
เพิ่นไปตักบาตรอันบ้านนั่นนั่น
หัวอาหารปลาดุกครับ ให้เราทำมา
เออติดหอดปลากระแยงว่ะ
ลำครับอันนี้ลำ
ติดหอดปลากระแยง เอาเร็วออกมาเลยตัวนี้ตั้งเงาะ
อันนี้ลำไข่แดงครับ พ่อพ่อบันกันครับพี่น้อง
อืม
พ่อพ่อบันกัน
เอออันนี้
ได้ซ้ำๆกันเลยครับซ้ำๆกันเลย
แต่ว่าอันใดนั่น
บ่ต่างกันครับเงี้ยยังคือกันวัตมีกุ้งครับ แต่ว่าหัวอาหารปลาดุกอ่ะมันก็สิเฮ็ดแน่เฮ็ดง่ายแน่จังน้อย อันนี้ลำครับ นี่ลำ
ล่ำกี่หลังน่ะ
ลำห้าหลัง
อย่างละห้าเหรอ
อันนี้อาหารปลาดุกครับ
น้อยใส่
อีหยังก็เป็น
เขาใส่กุ้ง
โอ้ใส่กุ้ง โอ้ โอ้ สดๆดีตัวละ
สดสดสด
ขอทาขอทา
ปิดตาพร้อม
ปลาอยู่ไง
ธรรมดามันมีปลา นี่มันปลาเลย โอ้ วันปลา
หนึ่งวันโอ้ยโอ้ยใส่ผิด เปิดไป
หมดแล้ว
โอเคครับอันนี้ ได้ซ้ำๆกันเด้อครับเด้อเมื่อกี้เทผิด อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ นี่ครับ ตอนยามไม่ได้ ตอนยามไม่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
นี่นี่
ได้อยู่ครับได้ยางละก้อยอยู่
อันนี้อย่างเนี่ย
อันนี้หวานปลาดุก
เดี๋ยว
อันนี้ลำ
คนละอาหารอย่างกันสิ
ครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยว่าอันไหนมันถือดีกว่ากันได้ซ้ำๆกันครับนี่
ติดที่กันล่ะ ในซ้ำกันล่ะ
ซ้ำกันละ
อ่า
โอ้กุ้งตัวใหญ่ดีอยู่
ตัวใหญ่อยู่
พอดีตอนยามไม่ได้ไปเอา พอดีตอนยามไม่ได้ไปให้พี่ยกให้พี่น้องเบิ่งครับพอดีน้องไปยามเอาก่อน เมื่อคืนไปใส่เราไม่ได้บอกมันว่า <coughs> สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าอันไหนมันถืออยู่ในหนอง นี่ครับมาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำกันเด้อครับเด้อ ซ้ำกันแต่ว่า อ่าหัวหัดปลาดุกอ่ะที่เฮ็ดง่ายนะครับอันนี้ก็ อยากยากๆแน่จังหน่อยครับโอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ นี่ว่าได้หลายวันได้ครับเนี่ย นี่ครับสรุปแล้วได้เท่านี้
ฮะ
ได้ยักโลนี่แหละเด็ก
กุ้ง
หอดโลนี่
ไปดักกุ้ง จะก้อยละ
โอ้ บกก่อยเด้อเท่านี้ นี่ครับ สองสูตรครับอันนี้สองสูตรร่วมกันได้ครับเรื่องละหาหลัง นี่ กุ้งบ่ค่อยหลายแต่ว่ากุ้งตัวงามงามพี่น้อง